สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องรุ่งวราพาเลาะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามา ลองทดลองดูว่า ลูกมหัศจรรย์เนี่ย จะสามารถทำให้มะนาวหวานได้จริงๆหรือเปล่า นะคะ ทุกคน
เดี๋ยวแป๊บนึงกินกินแล้วมัน
แม่เคยลองหรือยัง
ลองแล้ว
เป็นยังไง
อ่าลองแล้ว
กินแล้วเป็นยังไงครับ
กินรสกินเข้าไปแล้วอันนี้รสชาติจะเป็นยังไงแม่
เอ้า อันเนี้ยเหรออันเนี้ยมันจะจะหวาน ก็จะหวานหวาน
รสชาติของอันนี้จะหวาน
มันต้องชิมอ่ะอ่าลองดู
ต้องชิมด้วย
ลูกอันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไร
ลูก
ลูกมหัศจรรย์
ลูกมหัศจรรย์กินเข้าไปแล้วเนี่ย
มหัศจรรย์ ใช่
มันจะเป็นยังไงนะ
อืม
แล้วก็กินมะนาวเข้าไป
ไม่ไม่ กินเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง
กินลูกนี้ก่อนกินลูกนี้ก่อน
อ่า
กินเข้าไปก่อน
ลูกรสชาติของลูกอันนี้มันเป็นยังไง
ลองชิมดูก่อน
อ่าชิมอ่าชิมแล้วบอกหน่อยลูกมหัศจรรย์
ให้
<laughs> เออ
เอาลองชิมก่อน
ลองชิม
ลองลอง
กินไปเลยเออ
บอกรสชาติด้วยเป็นยังไง
อืม มันหวาน หวานอะ หวานเลยแบบ รสชาติเหมือนกินน้ำผึ้งเบาๆอะ
อืม
หวานเหมือนน้ำผึ้งเบาๆ แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อ
อืม เอากินเนื้อให้หมดก่อน
กินให้หมดเลย
เนื้อกินเนื้อให้หมด อ่าแล้วก็จิบมะนาวทีละนิดทีละนิด
ทีนี้ก็กินมะนาวโดยปกติ
งั้นเราต้องเอาเม็ดมันออกใช่ไหม
ต้องเอาเม็ดออก
พูดกับกล้องด้วย <laughs> พูดกับกล้องด้วยให้เขารู้จักด้วย
เป็นความเสียวมากเลยที่แบบ
ลองแตะก่อนลองแตะ
เฮ้ย ทุกคนมันมหัศจรรย์อะ
ไม่รู้เลยคนดูไม่รู้เลย
จริง เพราะว่า เพราะว่าตอนตอนเรากินลูกมหัศจรรย์เข้าไปแล้วเนี่ย รสชาติมันอะเหมือนน้ำผึ้งแต่ว่าเป็นน้ำผึ้งที่แบบเบาๆพอเรากินมะนาวเข้าไปอะ ยิ่งเหมือนมะนาวผสมน้ำผึ้งที่แบบ มะนาวน้อยแล้วน้ำผึ้งเยอะอะ
จริงเหรอ
รสชาติเป็นใช่ พี่อยากลองไหม ทุกคนอยากลองใช่ไหมไม่ได้ดิไม่มี
มันมีแค่ลูกเดียวไหมเหรอ
นี่ไง
มีหลายลูก
เอาเหรอเอาเดี๋ยวผมลอง
อ่าเนี่ยลอง
อืมอร่อยอะทุกคน
เดี๋ยวขอตั้งกล้องนิดนึง
อ่า
ได้อะแม่
มันเหมือนมันเหมือนน้ำผึ้งมะนาวเนาะ
ใช่ทั้งทั้งที่เวลา
เฮ้ยไม่เอายา
เวลาเรากินลูก เดี๋ยว เวลาเรากินลูก เวลาเรากินลูกมหัศจรรย์เข้าไปอ่ะทุก
เนี่ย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 
อ่าไหนไหน
คน
เดี๋ยวเอากินเนื้อให้หมดลอง
อ่าขยับไปขยับไปหน่อย
ลอง
เออเดี๋ยวขอยืมไม้ด้วยเออเนี่ยอันนี้คือลูกมหัศจรรย์ใช่ไหม
ใช
อ่า
ลูกมหัศจรรย์
่
อันนี้จะรสชาติออก
เอา
หวาน
เดี๋ยวลูก
ออกหวาน
เอ่อออกหวานเสร็จแล้วเนี่ย
เอาถือไป
เวลาเรากินนี่เข้าไปเนี่ยมันจะหวานแต่เวลาเรากินมะนาวเข้าไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โดยปกติมะนาวมันจะเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เปรี้ยวแบบ
เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอ่ะ
จี๊ดแหละจี๊ดมะนาวอ่ะ
อืม
ทนกินไม่ได้อีกต่อไปอ่ะถ้าเป็นมะนาวเปล่าๆอะค่ะ
อืมปี๊ดเลย
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายปรุงก่อน
ทีนี้เขาบอกว่า ถ้ากินลูกมหัศจรรย์นี้เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนแล้วมากินมะนาวมันจะเหมือนกับเวลาเรากิน มะนาวผสมกับน้ำผึ้งอ่านะฮะเดี๋ยวลองดูฮะต้นมันยังไม่เคยเห็นนะ
น้ำผึ้งใช่
มีแม่ไม่ให้กิน
เป็นยังไง คือตอนเปิ้ลกินอ่ะ
อืมลูกมันจะหวานหวาน หวานเหมือน
ใช่
เหมือนอะไรไม่รู้อะ แต่มันก็อร่อยนะ
เหมือนน้ำเหมือนน้ำผึ้งเบาๆอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยใช่ทั้งทั้งที่เรายังยังกินเนื้อเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ไม่หมดด้วยนะ เรายังกินเนื้อเขาไม่หมดเลย
อร่อยอ่ะนี่มากินมะนาวกินยังไงนะกินเข้าไปเลยฮะ
เอา กินเข้าไปเลย
ขอกินมะนาวหน่อย
เป็นยังไง
บางกล้อง เออใช่อ่ะมะนาวออกหวานเฉย
แล้วเหมือนเหมือนใส่น้ำผึ้งไหม
ตลกดี อืม เออแปลก
อืม
มันเปลี่ยนรสชาติลิ้นได้ได้ไงอ่ะ
เออ ใช่ อืม
เออแปลก
ก็ไปกินดิ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้โอเค มะนาวหวานไปเลยหวานอมเปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แต่คือตอนนี้ทุกคนที่อยู่ที่ดูอยู่นี่คือ
งง
น้ำลายแตกแล้วนะตอนนี้นะ แต่เราคือหวานอะ
อืมอร่อยอร่อย
ลองกินก่อน
อืมอร่อย มีอีกไหมฮะเดี๋ยวเอาไปให้คนแถวบ้านกินบ้างอ่ะ
ไม่มีแล้วหมด
นะฮะ
แต่นั้นเก็บไว้ตั้งหลายลูก
อร่อย
เออแปลกอ่ะ
อ่ะน้องทิวกินกินกินนี้เสร็จแล้วกินมะนาวครับ
เสีย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกินอันนี้ให้หมดก่อนกินอันนี้ให้หมดก่อนกินไปเลย
แต่ โอเคเลยอ่ะ
กินเลยกินเลย
เอากินเนื้อด้วยครับลูก
โอ้ยแปลกแปลกลูกมหัศจรรย์
อุ๊ยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจะได้เลย
อืม
อืม
เนี่ยเอาไว้จนเสียแล้วอ่ะเนี่ย
อืม
มะนาวสองลูกก็กินหมดอ่ะ
อร่อยดี
บอกเลยอร่อย
อร่อยอร่อย
มะนาวผสมน้ำผึ้ง
เออแปลกดีแปลกดี หวานไหม หวาน แล้วแปลกดีอ่ะ
เป็นไง
ไม่เคยเลยไม่ไม่เคยเห็นผลไม้แบบเนี้ย
เนอะ
ได้
อืม <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะ
หนิงเคยกินยัง
กินแล้วอร่อย
เออแปลกดี
โดนทุกคนสินะ
ให้ให้ให้ดู เออแปลกดี ดูดิ มันจะเป็นลูกยังไงมันหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
มันหมดแล้วไม่ให้ดูแล้วมันมีต้นไหมฮะ
เลยอะแม่เพิ่งกิน
นี่ไง
เออเนี่ยมันเป็นมันเป็นลูกเล็กๆอะเหมือนกับลูกตะขบอะ
อืมเปิ้ลว่า
แต่
ลูกนะตัวลูกอ่ะ เหมือนสีมันอะสีสีกับตัวลูกอะเหมือนมะม่วงหาวมะนาวโหย่ออะย่อส่วนอะ
อ่า อ่าเล็กๆเนาะ
ใช่แล้วแต่ว่าเม็ดอะเม็ดข้างในอะ มีแค่เม็ดเดียว แล้วรสชาติอะก็จะหวานเบาๆหวานเบาๆเองอะหวานนิดเดียวอะ
อืม
แต่ว่าพอเรากินมะนาวเข้าไปแล้วอะมันกลับหวานเยอะขึ้นมาใช่รสชาติ
หวานมากนะ
อืม
รสชาติคือเด่นขึ้นมาเลยอะ
หวาน
เออ
นี่ขนาดครึ่งลูกนะหวานเนี่ย
ก็อยากได้อยากอยากได้ลูกเอาไปให้คนกินเดี๋ยวไปเล่นมายากลเลยป่ะ เนี่ยลูกนี้
อร่อยเลย
เราจะดูนะจะเสกให้มันกินมะนาวหวานอย่างเนี้ย ไปเล่นมายากล
แล้วมันออก มันออกประมาณยี่สิบกว่าลูก
อ๋อ
นี่มีอยู่ห้าต้น
อืม อืม
อืม
ไหนแม่พามันไปดูแม่พาไปดูต้นหน่อยได้ไหม
นี่ไงกระถางกลางเนี่ย
กระถางกลางไปไปดูหน่อยดิของเปิ้ลไปดู
อ่ะ
ไปดูกัน
พาไปดูต้นมัน ต้นลูกมหัศจรรย์เดี๋ยวเราไปดูกันโอ้แปลกดี
ไปค่ะทุกคนค่ะ เราจะพามาดูต้นมหัศจรรย์ ต้นนี้แน่ๆ
ต้นมหัศจรรย์
นี่
ยกออกมาหน่อยได้ไหม
เป็น
อ่ะถ่ายถ่ายรูปกับต้นมหัศจรรย์ด้วยอ่ะ หนึ่งสอง
เขามหัศจรรย์สมชื่อจริงๆนะคะทุกคน
อ่ะพูดเลยเนี่ย เนี่ยต้นมหัศจรรย์
ใช่
กินลูกมันเนี่ย กินมะนาว
แล้วกินมะนาวหวานมากแล้วเหมือน
หวานมาก
เหมือนได้กินมะนาวผสมน้ำผึ้งเลยอ่ะ
อืมใครเคยเห็นบ้างครับ ใครเคยเห็นบ้างครับ ต้นมหัศจรรย์ครับ
ใครเคยได้ชิม ใครเคยได้ลิ้มลอง คอมเมนต์มาบอกเราด้วยนะคะ ว่าว่ารสชาติเป็นยังไง
อืม
น่าเราเพิ่งเคยได้ลิ้มลองรสชาติเป็นครั้งแรกทุกคน
อืม
ประทับใจอ่ะ <laughs> อร่อย
มะนาวอร่อยกว่ามันหวาน
<laughs> น้องทิวลองชิมแล้วใช่ไหม
มา
ไปค่ะทุกคน
ยังหมดแล้ว
ไม่มีลูก <laughs> อ๋อ ก็เห็นพี่โจเคี้ยว ค่ะ วันนี้เราก็ มีลูกมหัศจรรย์มานำเสนอทุกคนให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่า เราก็มาทดลองกันแล้วว่ารสชาติเนี่ย ทำให้มะนาวหวานได้จริงๆหรือเปล่า เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะทุกคน
ขอทีหลังมั่ง
อืม เดี๋ยววันนี้เราขอจบ คลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปทำอย่างอื่นต่อ ไปค่ะทุกคน
บ๊ายบายหน่อย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะทุกคน ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ยายลีไปหาได้อีก